สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดหมี่ซั่วใส่แฮมกันนะคะ ส่วนผสมที่เราจะต้องเตรียมมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนำเส้นหมี่ซั่วไปต้มในน้ำร้อนประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ ในระหว่างที่ต้มให้หมั่นคนเป็นระยะด้วยนะคะ จากนั้นนำเส้นหมี่ซั่วไปล้างในน้ำเย็น พักให้สะเด็ดน้ำ แล้วใส่น้ำมันปรุงอาหารลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้น้ำมันทั่วถึง เพื่อที่จะไม่ให้เส้นติดกันค่ะ จากนั้นนำกระทะตั้งไฟ ใส่น้ำมันลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ รอให้น้ำมันร้อนสักครู่ แล้วใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ ผัดจนกระทั่งส่งกลิ่นหอม จากนั้นใส่พริกหวานสามสีลงไป ตามด้วยหอมหัวใหญ่หั่น ผัดให้ส่วนผสมหอมเข้ากัน ใส่หมูแฮมหั่นลงไป ผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน เสร็จแล้วใส่เส้นหมี่ซั่วที่ต้มไว้ลงไป ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำมันหอย และน้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน จากนั้นลองชิมรสชาติดู และสามารถเพิ่มเติมรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ เมื่อได้รสชาติตามที่ต้องการแล้ว ใส่ต้นหอมหั่นลงไป ผัดให้เข้ากัน พอให้ต้นหอมสุก เสร็จแล้วปิดไฟเตา ผัดหมี่ซั่วใส่แฮมสูตรอร่อยของเรา ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย พร้อมจัดใส่จานเสิร์ฟได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมและติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ